ยุคเสื่อมตำรวจช่วยแก๊งกู้เงินระดับผู้การนะเนี่ย ผู้การชลบุรีจ่อโดนม.157 เปลี่ยนตัวผู้ต้องหาช่วยแก๊งเงินกู้พ้นผิด เด้งประจำสปก.ตร.ต่อไป ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน กล่าวถึงการเตรียมดำเนินคดีกับตำรวจระดับนายพลในพื้นที่ภาค 2 ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิด หลังเกิดเหตุคนร้ายแก๊งทวงหนี้บุกทำร้ายร่างกายประชาชนภายในที่พักพูลวิลล่าย่านจอมเทียนพัทยาและยังใช้อาวุธปืนยิงรถเสียหาย3คันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายว่า สืบเนื่องจากเกิดเหตุยิงกันที่โรงแรมพัทยาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.ได้สั่งการให้ตนลงไปกำกับดูแลและได้ทำงานร่วมกับพื้นที่ พบว่าผู้ต้องหาที่มามอบตัว2คนเป็นตัวปลอม จากการสอบสวนซักปากคำสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าเป็นตัวปลอมรับจ้างมาเป็นผู้ต้องหาแทน เจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวและสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง2คนต่อศาลจังหวัดชลบุรีศาลพิพากษาจำคุก1ปีรับสารภาพลดเหลือ6เดือนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าจากการขยายผลของเจ้าหน้าที่ทำไมผู้ต้องหาถึงกล้าทำพบว่ามีรองผบก.ชลบุรีเข้าไปเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ต้องหานำตัวผู้ต้องหามามอบตัวกับตำรวจ และได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับรองผบก.ชลบุรีไปแล้ว ความผิดมาตรา 149 และมาตรา 157 จากการตรวจสอบร่องรอยข้อมูลพยานหลักฐานทางตำรวจภาค 2 ได้ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนขึ้นมาพบว่า มีตำรวจระดับผู้บังคับการเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสอบสวน และทางรองผบก.ชลบุรีได้รายงานเรื่องดังกล่าวไปยังผบก.ชลบุรีว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหามีการเชื่อมโยงกันทั้งหมดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังกล่าวอีกว่าขณะนี้ทราบว่ามีการออกหมายเรียกผบก.ชลบุรี มารับทราบข้อกล่าวหา 157 และกำลังแจ้งข้อกล่าวหาอยู่ในขณะนี้ต้องแจ้งว่าผบ.ตร.เน้นย้ำให้ตนทำอย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรม เรื่องนี้เราทำตามไปตามพยานหลักฐานถึงใครก็ว่ากันไป ส่วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุจับกุมหมดแล้ว ส่วนเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็ดำเนินการแล้วต่อจากนี้ผบ.ตร.น่าจะมีคำสั่งมาช่วยราชการที่สปก.ตร.ใน 1-2 วันนี้